สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลการลงทุนที่น่าสนใจกันอีกครั้งนะครับ ในช่วงที่ตลาดผันผวนเยอะๆ แบบนี้เนี่ยหลายคนก็เริ่มมองหาทางเลือกอื่นเนอะที่อาจจะแบบว่าสร้างกระแสเงินสดให้มันสม่ำเสมอหน่อย วันนี้เราเลยจะมาคุยกันถึงกลยุทธ์หนึ่งครับที่กำลังฮิตเลย คือ covered call ETF เนี่ยแหละครับ จะมาดูกันว่า เอ๊ะ มันทำงานยังไง ข้อดีข้อเสียล่ะ แล้วก็เจาะไปที่ตัวดังเลย JEPQ เทียบกับ JEPI ด้วย ข้อมูลวันนี้เราก็รวบรวมมาจากหลายที่เลยครับ ทั้งบทวิเคราะห์ NASDAQ ข้อมูลจาก JP Morgan เองเลย แล้วก็ความเห็นนักวิเคราะห์ แล้วก็มีจากกระทู้คุยกันจริง ๆ ของนักลงทุนด้วยครับ จะได้เห็นภาพรวมๆกันไป
ใช่ค่ะ เป้าหมายเราวันนี้ก็คืออยากจะทำความเข้าใจกลไกจริง ๆ ของ Covered Call ETFs ให้ลึกเลยนะคะ จะได้ดูว่า เอ๊ะ มันเหมาะกับเป้าหมายการลงทุน หรือว่าระดับความเสี่ยงที่แต่ละคนรับได้ไหม โดยเฉพาะไอ้ความต่างระหว่าง JEPQ กับ JEPI เนี่ย น่าสนใจมากค่ะ
โอเคครับ งั้นเริ่มเลย covered call ETFs เนี่ยหลักการมันคือยังไงนะครับ
หลักการพื้นฐานจริง ๆ ก็ไม่ซับซ้อนนะคะ คือกองทุนเนี่ยเขาจะไปซื้อหุ้นมาก่อนค่ะ อาจจะเป็นหุ้นในดัชนี S&P 500 หรือ NASDAQ 100 ก็ว่าไป และจากนั้นกองทุนก็จะขาย call options บนหุ้นที่ตัวเองถือนั่นแหละค่ะ
ขาย call option มันเหมือนแบบว่าให้สิทธิ์คนอื่นมาซื้อหุ้นที่เรามีที่ราคาที่กำหนดไว้
ใช่เลยค่ะ คล้ายๆ อย่างนั้นเลย คือให้สิทธิ์คนอื่นมาซื้อหุ้นที่เราถือ ในราคาที่ตกลงกันไว้ล่วงหน้าหรือ strike price อะค่ะ ถ้าหุ้นมันขึ้นไปถึงราคานั้นในเวลาที่กำหนดนะ
อ๋อ แล้วกองทุนได้อะไรจากตรงนี้ครับ รายได้มาจากไหน
รายได้หลักเลยก็คือค่าธรรมเนียมค่ะ หรือที่เรียกว่าพรีเมียมที่กองทุนเก็บได้จากการขาย call options นี่แหละ เหมือนเป็นค่าสิทธิ์ที่คนอื่นจ่ายให้เรา ซึ่งไอ้พรีเมียมที่ได้มานี่แหละค่ะ ที่กองทุนจะเอามาจ่ายคืนให้นักลงทุน
อ๋อ จ่ายออกมาในรูปปันผล
ใช่ค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะจ่ายเป็นรายเดือนเลย ซึ่งเป็นจุดขายสำคัญของกองทุนประเภทนี้เลยค่ะ
ฟังดูดีนะครับ เหมือนมีรายได้เสริมจากการถือหุ้นเฉยๆ แล้วข้อดีชัดๆเลยคืออะไรครับ
จุดเด่นที่เขาชูกันก็คือโอกาสสร้างกระแสเงินสดหรือ yields ที่อาจจะสูงกว่าการแค่ถือหุ้นเฉยๆเนี่ยค่ะ เพราะมันมีรายได้จากพรีเมียมเข้ามาเติม แล้วก็ในทางทฤษฎีนะคะ การมีเงินสดเข้ามาเรื่อยๆ เนี่ย มันอาจจะช่วยลดแรงกระแทกได้บ้าง เวลาตลาดหุ้นลงทำให้พอร์ตอาจจะผันผวนน้อยลงนิดหน่อย
อืม ได้ยิวสูงขึ้น แต่ก็น่าจะต้องมีอะไรแลกเปลี่ยน ข้อจำกัดหรือข้อเสียล่ะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ไม่มีอะไรได้มาฟรีๆ จุดที่ต้องแลกแบบชัดเจนมากๆ เลยคือ โอกาสทำกำไรสูงสุดมันมีจำกัดค่ะ หรือที่เรียกว่า capped upside
Capped upside ยังไงนะครับ
ก็คือถ้าหุ้นที่กองทุนถืออยู่เนี่ย ราคาดันพุ่งขึ้นแรงมากๆเลยนะคะ เกินราคา strike price ที่ขาย call option ไว้เนี่ยกำไรส่วนที่เกินไปนั้นน่ะกองทุนจะไม่ได้เต็มๆนะคะ เพราะว่าต้องแบ่งให้คนที่ซื้อ call option ไป
อ๋อ เข้าใจละ ก็คือถ้าตลาดกระทิงมาแรงๆ เราก็อาจจะตกรถว่างั้นเถอะ เพราะกำไรเราโดนจำกัดไว้
ประมาณนั้นเลยค่ะ คือต้องยอมแลกโอกาสรวยเร็วในช่วงนั้น เพื่อเอาเงินไหลเข้ากระเป๋าที่อาจจะสูงกว่าปกติมาแทน นอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องค่าธรรมเนียมจัดการกองทุนที่ต้องจ่ายนะคะ อันนี้ก็ปกติ แต่มีอีกเรื่องที่สำคัญมากๆเลย แต่คนอาจจะมองข้ามคือเรื่องภาษีค่ะ
ภาษี มันต่างจากปันผลหุ้นปกติเหรอครับ
ต่างค่ะ คือเงินที่จ่ายออกมาจาก Premium Claim ส่วนใหญ่เนี่ย มักจะถูกจัดเป็นรายได้ทั่วไปหรือ ordinary income นะคะ ซึ่งโดยทั่วไปแล้วอัตราภาษีมันจะสูงกว่าเงินปันผลประเภท qualify ที่ได้จากหุ้นส่วนใหญ่ หรือกำไรจากการขายหุ้นที่เราถือยาวๆนะคะ อันนี้ข้อมูลตรงกันหลายแหล่งเลย
โห เรื่องภาษีนี้น่าสนใจ เดี๋ยวว่าค่อยกลับมาเจาะลึกกันอีกทีนะครับ งั้นตอนนี้มาดูตัวเด่นของเรา JEPQ กันบ้างดีกว่าครับ กองทุนนี้มีอะไรพิเศษครับ
JEPQ นะคะ ชื่อเต็มคือ JP Morgan Nasdaq Equity Premium Income ETF ค่ะ เป้าหมายหลักเขาก็คือสร้างรายได้สม่ำเสมอหรือ current income ไปพร้อมๆ กับการเติบโตของเงินลงทุนหรือ capital appreciation โดยจะเน้นลงทุนในหุ้นกลุ่มเติบโตขนาดใหญ่ที่อยู่ในดัชนี NASDAQ 100 เป็นหลักเลยค่ะ
กลยุทธ์เขาเหมือน covered call ทั่วไปเป๊ะๆเลยไหมครับ หรือมีอะไรต่างออกไป
JEPQ นี่เป็นกองทุนแบบ Active Management นะคะ คือมีผู้จัดการกองทุนคอยบริหารไม่ได้ลอกดัชนีเฉยๆ แล้วก็มีจุดที่น่าสนใจคือ แทนที่จะขาย call options บนหุ้นโดยตรงแบบที่เราคุยกันตอนแรก กองทุนนี้เขาใช้ตราสารอนุพันธ์ที่ซับซ้อนขึ้นมานิดนึง เรียกว่า Equity Linked Notes หรือ ELNs ค่ะ
ELN มันคืออะไรครับเนี่ย
มันเป็นเหมือนตราสารหนี้ที่ให้ผลตอบแทนเชื่อมโยงกับหุ้นอีกทีนะคะ ใช้เพื่อสร้างรายได้จากการขาย options เหมือนกัน พูดง่ายๆก็คือ เป็นเครื่องมืออีกแบบที่ให้ผลลัพธ์คล้ายๆ กับการขาย covered call โดยตรง แต่มันก็จะมีความเสี่ยงแฝงอยู่บ้างนิดหน่อย เช่น ความเสี่ยงด้านเครดิตของคนออก ELN แต่กรณีนี้คือ JP Morgan เอง ความเสี่ยงก็เลยค่อนข้างต่ำค่ะ
อ๋อ เข้าใจครับ แล้วข้อมูลพื้นฐานอื่นๆของ JEPQ ล่ะครับ เป็นไงบ้าง กองทุนใหญ่ไหม
JEPQ นี่ถือว่าค่อนข้างใหม่นะคะ เพิ่งตั้งเมื่อพฤษภาคม 2022 เอง แต่ว่าฮิตเร็วมาก ข้อมูลล่าสุดเนี่ย ขนาดสินทรัพย์หรือ AUM ใหญ่มาก ๆ ค่ะ ประมาณ 31 พันล้านดอลลาร์สหรัฐได้
โห 30,000 ล้าน ใหม่แต่ใหญ่มาก แล้วค่าธรรมเนียมล่ะครับ
ค่าธรรมเนียมหรือ expense ratio อยู่ที่ 0.35%ต่อปีค่ะ ก็ถือว่าสมเหตุสมผลนะคะสำหรับกองทุน Active แบบนี้
แล้วเรื่องยิวอะครับ ที่คนพูดถึงกันเยอะมาก สูงจริงไหม
สูงจริงค่ะ แต่ต้องฟังดีๆนะคะ ตัวเลขยิวที่เห็นเห็นกันจากหลายแหล่งช่วงปลายปี 2024 ถึงกลางปี 2025 เนี่ย จะแกว่งอยู่แถวๆ 10-12%ต่อปีได้เลย
10 กว่าเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ สูงมาก แต่ต้องย้ำตัวโตๆเลยนะคะว่าตัวเลขนี้ไม่คงที่นะคะ มันเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาเลย ขึ้นอยู่กับภาวะตลาดความผันผวนณตอนนั้นๆ จริง
เข้าใจครับ ไม่ได้การันตีว่าจะได้เท่านี้ตลอดไป
ๆ ถูกต้องค่ะ แล้วอีกจุดที่ต้องรู้เกี่ยวกับ JEPQ ก็คือการถือหุ้นเขาค่อนข้างกระจุกตัวสูงนะคะ โดยเฉพาะในหุ้นเทคชั้นนำ ข้อมูลล่าสุดเนี่ย หุ้น 10 ตัวแรกที่ถือรวมกันก็เกือบครึ่งพอร์ตแล้วค่ะ ประมาณ 46%
ครึ่งพอร์ตเลยเหรอครับ มีตัวไหนบ้างครับ
ก็ชื่อคุ้นๆ ทั้งนั้นเลยค่ะ Nvidia Apple Microsoft Google Amazon ประมาณเนี้ยค่ะ
โห กระจุกตัวใน tech หนักขนาดนี้ก็น่าคิดเหมือนกันนะครับเนี่ย แล้วที่ได้ยินว่ามีกองทุนพี่น้อง JEPI ด้วย อันนี้ต่างกันยังไงครับ
ใช่ค่ะ มี JPI หรือ JP Morgan Equity Premium Income ETF อันเนี้ยเหมือนเป็นพี่ใหญ่ออกมาก่อนใช้กลยุทธ์คล้ายๆ กันเลยคือ สร้างรายได้จากพรีเมียมผ่าน ELNs เหมือนกัน แต่จุดต่างสำคัญเลยคือ สนามที่เล่นกับสไตล์การเล่นค่ะ
สนามกับสไตล์ ต่างเลยยังไงครับ
JEPQ อย่างที่บอกไปคือเน้นหุ้นในดัชนี NASDAQ 100 ใช่ไหมคะ ซึ่งมันเต็มไปด้วยหุ้นเทคโนโลยี หุ้นโตเร็ว สไตล์ก็จะออกแนวเชิงรุก aggressive หน่อย ส่วน JEPI เนี่ยเขาจะไปเน้นหุ้นในดัชนี S&P 500 ค่ะ ซึ่งมันกระจายในหลายอุตสาหกรรมกว่า แล้วก็มักจะเลือกหุ้นที่ผันผวนต่ำกว่า หรือหุ้นคุณค่า value stocks นะคะทำให้สไตล์ของ JEPI จะออกแนวเชิงรับ defensive มากกว่า
อ๋อ JEPQ บุก JEPI รับว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นเลยค่ะ
เอ๊ะ แล้วเรื่องยิวล่ะครับ ที่เคยได้ยินว่าบางช่วง JEPQ ให้สูงกว่า JEPI อีก อันนี้จริงเหรอครับ ผมนึกว่าตัวรับๆอย่าง JEPI น่าจะให้ยิวนิ่ง ๆ สูงๆซะอีก
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ แล้วข้อมูลก็ชี้ว่าจริง มีข้อมูลจากเว็บ Delta Badger นะคะ ณ เดือนพฤษภาคม 2025 เนี่ย พบว่า JEPQ ให้ยิวตั้ง 11.23%แน่เทียบกับ JEPI ที่ 7.79%ต่างกันเยอะเลย
โอ้โห ต่างกันขนาดนั้นเลย ทำไมล่ะครับ
เหตุผลหลักๆ ก็เพราะว่าหุ้นใน NASDAQ 100 โดยเฉพาะกลุ่ม Tech ที่ JEPQ เขาเน้นลงทุนนะคะ มันมีความผันผวนหรือ volatility สูงกว่าหุ้นใน S&P 500 โดยรวม
อ๋อ พอผันผวนสูงกว่าก็เลยขายออปชันได้พรีเมียมแพงกว่า
ถูกต้องเลยค่ะ ความผันผวนที่สูงขึ้นทำให้ผู้จัดการกองทุนสามารถเรียกค่าพรีเมียมจากการขาย options หรือผ่าน ELNs เนี่ยได้ราคาดีกว่า ก็เลยมีเงินมาจ่ายปันผลให้เราได้มากกว่านั่นเอง แต่ก็นั่นแหละค่ะ มันเหมือนดาบสองคม ได้ยิวสูงก็ต้องแลกมากับความเสี่ยง และความผันผวนที่สูงขึ้นตามไปด้วย
ชัดเจนเลยครับ แสดงว่าถ้าเทียบความเสี่ยงกัน JEPQ ก็เสี่ยงกว่า JEPI พอสมควร
ใช่ค่ะ ชัดเจนเลย JEPQ มีโอกาสให้ยิวและผลตอบแทนรวมสูงกว่าก็จริง แต่ก็ต้องยอมรับความผันผวนที่มากกว่า โอกาสขาดทุนสูงสุดหรือ max drawdown ก็มากกว่าด้วยค่ะ ข้อมูลจาก Delta Badger ชี้ว่า max drawdown ของ JEPQ เคยลงไปถึงลบ 20%เลยนะคะ เทียบกับ JEPI ที่ประมาณลบ 13.7%
20%ก็หนักเอาเรื่องเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ แล้วอย่าลืมว่า JEPQ ยังมีความเสี่ยงจากการกระจุกตัวในหุ้นเทคสูงกว่าด้วย Top 10 เกือบ 50%ของพอร์ตเลย ขณะที่ JEPI กระจายความเสี่ยงดีกว่าเยอะ Top 10 แค่ราว 16%ดังนั้น JEPI แม้ยิวอาจจะต่ำกว่า แต่ก็แลกมาด้วยความผันผวนที่ต่ำกว่า และอาจจะความสบายใจที่มากกว่าสำหรับบางคนค่ะ
เข้าใจความแตกต่างแล้วครับ ชัดเจนมาก ทีนี้มาดูผลงานจริง ๆ ที่ผ่านมากันบ้างครับ มันดีอย่างที่คาดหวังไหม หรือว่ามีอะไรที่เราต้องระวัง
ถ้าดูแค่ตัวเลขผลตอบแทนรวมหรือ total return นะคะ ในช่วงปีล่าสุดเนี่ย JEPQ ก็ทำได้ดีนะคะ อยู่ในระดับ 10%กลางๆ ก็ถือว่าน่าพอใจ แต่ก็อย่างที่เราคุยกันไปค่ะ ด้วยธรรมชาติของกลยุทธ์ covered call ที่มันจำกัดขาขึ้นเนี่ยทำให้ในช่วงที่ตลาด NASDAQ 100 พุ่งแรงๆ ผลตอบแทนรวมของ JEPQ ก็ยังตามหลังดัชนีอยู่พอสมควรเลยค่ะ เมื่อเทียบกับกองทุนอย่าง QQQ ที่พยายามลอกเลียน NASDAQ 100 อะค่ะ อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องยอมรับ
ก็คือแลกยิวสูงกับการอดได้กำไรเต็มที่ตอนตลาดบูม แล้วเรื่องที่คนคาดหวังกันเยอะว่า covered call น่าจะช่วยกันขาลงได้บ้าง หรือ downside protection เนี่ยครับ มันช่วยได้จริงแค่ไหน เพราะเห็นใน Reddit บางคนก็บ่นว่า เอ๊ะ ตอนตลาดลง JEPQ ก็ลงหนัก ไม่เห็นจะต่างจาก QQQ เลย
ประเด็นนี้น่าสนใจมากค่ะ แล้วก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่เหมือนกันนะคะ คือในทางทฤษฎีเนี่ย รายได้จากพรีเมียมที่รับเข้ามา มันควรจะช่วยลดผลขาดทุนได้บ้างใช่ไหมคะ แต่ในทางปฏิบัติ โดยเฉพาะจากข้อมูลที่นักลงทุนเขาแชร์กัน หรือบทวิเคราะห์บางเจ้า ก็ชี้ไปในทางเดียวกันว่า เวลาตลาดปรับตัวลงแรงๆเนี่ย JEPQ ก็ยังคงปรับตัวลงค่อนข้างแรง ใกล้เคียงกับดัชนีอ้างอิงเหมือนกันค่ะ
อ้าวเหรอครับ นึกว่าจะช่วยลดแรงกระแทกได้เยอะกว่านี้
อาจจะไม่ได้เยอะอย่างที่คิดค่ะ แล้วก็อย่าลืมว่า JEPQ เป็นกองทุนที่อายุยังน้อยนะคะ ประสิทธิภาพในการป้องกันขาลงจริง ๆ ในภาวะตลาดหมี หรือ bear market ยาวๆเนี่ย ยังไม่เคยถูกทดสอบแบบเต็ม ๆ เลย ดังนั้นการคาดหวังว่ามันจะช่วยลดขาดทุนได้มากอย่างมีนัยสำคัญ อาจจะเป็นการคาดหวังที่สูงไปหน่อยค่ะ สรุปคือกลยุทธ์นี้มักจะเด่นในตลาดที่นิ่ง ๆ หรือลงเล็กน้อย แต่จะสู้ดัชนีไม่ได้ในตลาดขาขึ้นแรง ๆ ค่ะ
โอเค ชัดเจนครับ กลับมาที่หัวใจสำคัญอีกเรื่อง คือเงินปันผลที่จ่ายทุกเดือนเนี่ยครับ มันมั่นคง สม่ำเสมอ เชื่อถือได้แค่ไหนครับ
คงที่ค่ะ
อ้าว ไม่คงที่เหรอครับ นึกว่าจะได้เท่าๆกันทุกเดือนเหมือนค่าเช่าเลยแบบนี้
ไม่ใช่เลยค่ะ จำนวนเงินปันผลเนี่ย มันจะขึ้นอยู่กับว่าในเดือนนั้นๆ กองทุนสามารถเก็บค่าพรีเมียมจากการขายออปชันผ่าน ELNs ได้มากน้อยแค่ไหน ซึ่งปัจจัยหลักๆ ที่มีผลต่อค่าพรีเมียมก็คือ 1. ความผันผวนของตลาดหรือ volatility ค่ะ ถ้าตลาดผันผวนสูง ค่าพรีเมียมมักจะสูงตาม กองทุนก็เก็บเงินได้เยอะ
อ๋อ ยิ่งผันผวนยิ่งได้พรีเมียมเยอะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ 2. ราคาหุ้นอ้างอิงหรือ NAV ของกองทุนเอง ถ้าช่วงไหนราคาหุ้นในพอร์ตตก มูลค่าพรีเมียมที่จะได้ก็อาจจะลดลงตามไปด้วยค่ะ พอดูข้อมูลในอดีต จะเห็นเลยว่า JEPQ เคยจ่ายปันผลรายเดือนแกว่งกันค่อนข้างมากเลยนะคะ ตั้งแต่ราวๆ 0.34 ไปจนถึง 0.68 ต่อหุ้นต่อเดือนก็เคยมีค่ะ
โห แกว่งเยอะเหมือนกันนะเนี่ย จาก 30 เซนไปเกือบ 70 เซน แปลว่าถ้าใครต้องการรายรับที่แน่นอนเป๊ะๆทุกเดือน เพื่อเอาไปใช้จ่ายประจำ แบบนี้ JEPQ อาจจะไม่ใช่คำตอบ
ถูกต้องเลยค่ะ ถ้าต้องการกระแสเงินสดที่คาดการณ์ได้แม่นยำมากๆ เหมือนเงินเดือน หรือเหมือนดอกเบี้ยหุ้นกู้ หรือปันผลจากหุ้นปันผลคุณภาพสูงบางตัวเนี่ย JEPQ ไม่สามารถให้ความแน่นอนแบบนั้นได้ค่ะ เพราะรายได้มันผันผวนตามตลาดจริง ๆ อันนี้เป็นสิ่งที่นักลงทุนที่สนใจต้องรับทราบและยอมรับให้ได้เลยค่ะ
อืม เข้าใจแล้วครับ นอกจากเรื่องปันผลไม่คงที่แล้ว มีความซับซ้อนอื่นอีกไหมครับ ที่นักลงทุนควรรู้ก่อนตัดสินใจ
มีค่ะ เรื่องแรกก็คือการใช้ ELN ที่เราพูดไปตอนต้น ถึงแม้ความเสี่ยงด้านเครดิตของ JP Morgan จะต่ำ แต่ในทางเทคนิคมันก็ยังมีความเสี่ยงด้านเครดิต และสภาพคล่องแฝงอยู่บ้างเล็กน้อย ซึ่งต่างจากการขายออปชันตรงๆนะคะ เรื่องที่ 2 ซึ่งสำคัญมากๆมากๆเลย คือเรื่องภาษีที่เราเกริ่นไปตอนต้นค่ะ
มาแล้วเรื่องภาษี ขยายความอีกนิดได้ไหมครับ มันส่งผลกระทบยังไงนะ
อย่างที่บอกไปค่ะ รายได้ส่วนใหญ่จากพรีเมียมที่ JEPQ จ่ายออกมาเนี่ย มันมักจะถูกจัดเป็นรายได้ทั่วไปหรือ ordinary income ซึ่งหมายความว่าเราต้องเอารายได้ส่วนนี้ไปรวมกับรายได้อื่น ๆ ของเรา เช่นเงินเดือน เพื่อคำนวณภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาตามขั้นบันไดปกติเลยค่ะ ซึ่งอัตราภาษีสูงสุดอาจจะสูงถึง 30-37%หรือมากกว่านั้นแล้วแต่ประเทศและระดับรายได้ของเรา
เทียบกับปันผลหุ้นปกติที่เป็น Qualified Dividends หรือกำไรขายหุ้นยาวๆเหรอครับ
ต่างกันเยอะค่ะ พวก qualified dividends หรือ long term capital gains เนี่ย มักจะเสียภาษีในอัตราพิเศษที่ต่ำกว่ากันมาก อาจจะแค่ 15-20%เท่านั้นเอง
โห ต่างกันเยอะเลยนะครับ แสดงว่าถ้าเราถือ JEPQ ในบัญชีลงทุนปกติทั่วไปที่ต้องเสียภาษี หรือ taxable account เนี่ยกำไรหรือ yield ที่เห็นตอนแรก พอหักภาษีแล้วอาจจะเหลือน้อยลงไปเยอะเลย
ถูกต้องค่ะ นี่คือจุดตายสำคัญเลย มีประสบการณ์จากนักลงทุนต่างประเทศใน Reddit ที่เขาคุยเรื่องภาษีกันเยอะมาก ยืนยันว่าภาระภาษีจากกองทุนประเภทนี้ในบัญชี taxable เนี่ย สูงจริง ๆ ค่ะ ทำให้ผลตอบแทนสุทธิหลังหักภาษี after tax return มันลดลงไปอย่างน่าใจหายเลย
อืม น่าคิดมาก
ยังมีอีกนิดนะคะ บางครั้งเงินที่จ่ายออกมาอาจจะมีส่วนที่เป็นการคืนทุนหรือ return of capital ROC ปะปนมาด้วยค่ะ
ๆ คืนทุนคืออะไรครับ
ส่วนนี้จะยังไม่เสียภาษีทันทีค่ะ แต่มันจะไปหักลบกับต้นทุนที่เราซื้อกองทุนมาทำให้ในอนาคตตอนที่เราขายกองทุนเนี่ย เราจะต้องเสียภาษีกำไรส่วนต่างหรือ capital gains tax มากขึ้น เพราะต้นทุนทางบัญชีเรามันต่างลงนะคะ ซับซ้อนไปอีกนิดนึง
โห เรื่องภาษีนี่ดูเป็นปัจจัยสำคัญมากจริง ๆ ครับ แล้วมีคำแนะนำไหมครับว่าควรจะถือในบัญชีประเภทไหนดี
โดยทั่วไปเลยนะคะ กองทุนประเภท covered call ETFs แบบนี้ทั้ง JEPQ และ JEPI ด้วยเนี่ย มักจะเหมาะกับการถือในบัญชีที่ไม่ต้องเสียภาษี หรือบัญชีที่เลื่อนการเสียภาษีออกไปได้ tax advantaged accounts มากกว่าค่ะ
เช่นบัญชีอะไรบ้างครับ
ถ้าในไทยก็อาจจะเป็นบัญชี RMF SSF ค่ะ หรือถ้าในต่างประเทศก็จะเป็นพวก IRA 401k อะไรพวกนั้น การถือในบัญชีเหล่านี้จะช่วยลดผลกระทบจากภาษี ordinary income ที่สูงๆได้มากเลยค่ะ
โอเค ชัดเจนครับ ฟังมาทั้งหมดแล้วทั้งข้อดีข้อเสีย ความเสี่ยง ความผันผวน ภาษี สรุปแล้ว JEPQ หรือ JEPI หรือ Covered Call ETFs โดยรวมๆเนี่ยมันเหมาะกับนักลงทุนแบบไหนกันแน่ครับ
การจะเลือกว่า JEPI หรือ JEPQ หรือกองทุนแนวนี้โดยรวมเหมาะกับเราไหมเนี่ย มันขึ้นอยู่กับเป้าหมายส่วนตัวแล้วก็ที่สำคัญมาก ๆ คือระดับความเสี่ยงที่เรายอมรับได้ค่ะ ลองพิจารณาแบบนี้นะคะ อาจจะลองมองไปที่ JEPI ถ้าคุณให้ความสำคัญกับการรักษาเงินต้นมากกว่าการไล่ล่ายิวสูงสุด ต้องการความผันผวนต่ำ การกระจายความเสี่ยงที่กว้างกว่า เพราะอิง S&P 500 อาจจะกังวลหรือคาดการณ์ว่าตลาดอาจจะเป็นขาลงหรือผันผวนมากๆ ต้องการกระแสเงินสดที่ค่อนข้างสม่ำเสมอมากกว่าเมื่อเทียบกับ JEPQ เป็นสายลงทุนแล้วนอนหลับสบายค่ะ
อืม สาย defensive หน่อย เน้นสบายใจ
ใช่ค่ะ ส่วนอาจจะเลือก JEPQ ถ้าคุณรับความผันผวนสูงได้ เพื่อแลกกับโอกาสได้ยิวและผลตอบแทนรวมที่สูงกว่า คุณเชื่อมั่นในการเติบโตระยะยาวของหุ้นกลุ่มเทคโนโลยี NASDAQ 100 คุณต้องการยิวสูงสุดเท่าที่จะเป็นไปได้จากเงินส่วนที่จัดสรรมาเพื่อสร้างรายได้ คุณมีระยะเวลาลงทุนค่อนข้างยาว และสำคัญคือทนเห็นพอร์ตติดลบ 20%หรือมากกว่านั้นได้ โดยไม่ตกใจขายทิ้งไปซะก่อนค่ะ
รับความเสี่ยงได้สูงหน่อย ลุ้นผลตอบแทนสูงขึ้น แล้วมีมุมมองอื่นเพิ่มเติมไหมครับสำหรับคนกลุ่มอื่นๆ เช่นคนอายุน้อยๆ ที่เพิ่งเริ่มลงทุน
มีค่ะ มีข้อสังเกตจากนักลงทุนหลายคนเหมือนกันว่าสำหรับนักลงทุนอายุน้อยที่ยังอยู่ในช่วงสะสมความมั่งคั่ง หรือ wealth accumulation ที่ต้องการการเติบโตของพอร์ตมาก ๆ ในระยะยาวเนี่ย บางทีการลงทุนตรงๆ ในกองทุนที่เน้นการเติบโตของมูลค่า หรือ growth ETFs อย่าง VOO S&P 500 หรือ QQQ NASDAQ 100 อาจจะตอบโจทย์มากกว่าก็ได้นะคะ
เพราะอะไรครับ
เพราะว่า covered call ETFs อย่าง JEPQ หรือ JEP เนี่ย มันมีข้อจำกัดเรื่องเพดานกำไรหรือ capped upside ที่เราคุยกันไป ซึ่งอาจทำให้พอร์ตโตได้ไม่เต็มที่เท่าในระยะยาว เมื่อเทียบกับการลงทุนใน growth ETFs โดยตรงค่ะ ต้องย้ำเสมอว่าพวกนี้เป็นเพียงเครื่องมือทางการเงินชนิดหนึ่งเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่ยาวิเศษหรือคำตอบสำหรับทุกเป้าหมาย ทุกคนหรือทุกสภาวะตลาดค่ะ ต้องเลือกใช้ให้ถูกกับงานถูกกับเรา
ชัดเจนมากครับ เข้าใจเลยว่าเป็นแค่เครื่องมือชิ้นหนึ่ง สุดท้ายนี้มีอะไรอยากฝากเป็นข้อคิดให้นักลงทุนลองกลับไปขบคิดกันต่อไหมครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้
มีคำถามสำคัญคำถามหนึ่งที่อยากให้ลองถามตัวเองดูค่ะ เมื่อเราเข้าใจแล้วว่า โอเค รายได้จาก covered call ETFs อย่าง JEPQ เนี่ย มันผันผวนไม่แน่นอน โอกาสทำกำไรสูงสุดก็ถูกจำกัด แถมยังมีภาระภาษีที่อาจจะสูงกว่าปกติ โดยเฉพาะถ้าถือในบัญชี taxable account นะ คำถามคือ ผลตอบแทนส่วนเพิ่มหรือ yield ที่สูงขึ้นที่เราได้มานั้น มันคุ้มค่าพอหรือไม่กับข้อจำกัดและความเสี่ยงเหล่านี้ หรือว่าจริง ๆ แล้ว การลงทุนในดัชนีอ้างอิงตรงๆ เช่น QQQ แล้วบริหารกระแสเงินสดด้วยการทยอยขายหุ้นออกมาเองตามความจำเป็น อาจจะเป็นทางเลือกที่ตรงไปตรงมา และอาจจะเสียภาษีน้อยกว่าในระยะยาว การหาคำตอบของคำถามนี้ให้ได้กับตัวเอง น่าจะช่วยให้ตัดสินใจลงทุนในเครื่องมือประเภทนี้ได้อย่างเหมาะสมกับตัวเองมากขึ้นค่ะ
เป็นคำถามชวนคิดที่ดีมากเลยครับทำให้ต้องกลับมาประเมินจริง ๆ ว่า ส่วนเพิ่มที่ได้มามันคุ้มกับสิ่งที่เราต้องแลกไปหรือเปล่า และนั่นก็คือทั้งหมดของการเจาะลึก Covered Call ETF โดยเน้นที่ JEPQ และ JEPI ในวันนี้นะครับ หวังว่าข้อมูลเชิงลึกเหล่านี้จะเป็นประโยชน์ ช่วยให้เห็นภาพรวม แล้วก็นำไปใช้ประกอบการตัดสินใจลงทุนได้ดีขึ้นนะครับ
ย้ำอีกครั้งนะคะ การลงทุนทุกประเภทมีความเสี่ยงเสมอ ควรศึกษาข้อมูลให้รอบด้าน ทำความเข้าใจสิ่งที่เราจะลงทุน แล้วก็พิจารณาให้เหมาะสมกับเป้าหมายและระดับความเสี่ยงที่เรายอมรับได้จริง ๆ นะคะ
สำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในการเจาะลึกครั้งหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ฝากกดติดตามช่องของพวกเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆ ให้พวกเราขอบคุณครับ